ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนจอ Samsung j7prime นะครับ ตัวนี้จะมีเปลี่ยนอยู่ด้วยกัน 3 จุดนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนจอนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยน แบตเตอรี่ แล้วก็ตัว แพรย้อนกลับนะครับ ซึ่งแพรย้อนกลับนี้ก็จะมีตัว ช่องเสียบหูฟังนะครับ ติดมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวกดของปุ่มโฮมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแกะกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาถาดซิมออกนะครับ แล้วก็ จะใช้ความร้อนเป่านะครับ เพื่อที่จะละลายกาว แล้วก็จะแปะพวก เศษกระจกนะครับ ที่กันมัน บาดมือนะครับ หรือว่าแตกหัก มันจะทำให้เราทำงานลำบากขึ้น อาจจะไปโดนตัวอื่นได้นะครับ แล้วก็จะใช้สกอตเทปนะครับ แปะ กันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เป่าด้วยลมร้อนครับผม สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็มีพลาสติกนะครับ พลาสติกสำหรับไว้แซะจอของเรานะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องมือในการแกะจอต่างๆนะครับ ตาม คลิปที่ผ่านๆมานะครับ ก็จะมีเครื่องมือพวกตัวแซะจอนะครับ พลาสติกนะครับ เป็นพวกรอนสัน แล้วก็น้ำยาพวกน้ำยาละลายกาวต่างๆนะครับ ก็มาเริ่มแกะกันเลยครับ ตัวนี้จอค่อนข้างที่จะ แตกละเอียดเยอะมากนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ย ได้นำกาวร้อนนะครับ เป็นกาวร้อนมาหยอดไว้ด้วยทำให้แกะค่อนข้างที่จะยาก ต้องแนะนำเลยนะครับ พวกกาวร้อนเนี่ยไม่เหมาะสำหรับที่จะมาหยอดพวกจอมือถือนะ เพราะว่ามันอาจจะไปโดนพวกIC ไปโดนพวกบอร์ด แล้วทำให้เสียหายเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ที่ลูกค้าเอากาวร้อนหยอดเนื่องมาจาก จอมันอาจจะเปิดนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันจะบวมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ไปด้วยเลยนะครับ ตัวนี้จุดที่ต้องระวังก็จะเป็นพวกแพรด้านล่างนะครับ ตรงปุ่มโฮมนี่นะครับ มีแพรย้อนกลับ แล้วก็ตรงปุ่มโฮมนะครับ ซึ่งถ้าแกะไม่ระวังเนี่ย เหมือนคลิปนี้นะครับ ก็ตัวนี้แพรขาดไปด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะการแกะไม่ระวังด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าหยอดกาวร้อนไปด้วยนะครับ ตามพวกขอบต่างๆนะทำให้แกะลำบากนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเคสนะครับ ที่ว่าต้องเปลี่ยนสายแพรด้วยเนื่องจากตัวผมเองก็แกะตัวสายแพรนะครับ ตัวย้อนกลับเนี่ยขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนกันไปด้วยเลยนะครับ ตัวนี้การแกะก็ไม่ต้องระวังมากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าจอลูกค้าเนี่ยแตกมา ละเอียดเลยนะครับ ตามภาพที่เห็นเลย แต่ว่าเราก็ต้องระวังในเรื่องของพวกแพรต่างๆ เดี๋ยวจะไปงัดโดนพวกซ็อกเก็ตต่างๆ เดี๋ยวทำให้ความเสียหายเพิ่มเติมได้ หลังจากเปิดจอขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวครอบซ็อกเก็ตจอนะครับ แล้วก็นำตัวครอบออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว แพรของจอนะครับ ตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็จะเอาแพรจอ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ แกะจอออกมาเลยฮะ นะครับ จะเห็นว่าจอลูกค้านี่ค่อนข้างที่จะละเอียดแตกละเอียดเลยนะครับ แล้วก็สังเกตที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะบวมมากนะครับ ก็ แนะนำลูกค้านะครับ เวลาที่เราไปเปลี่ยนจอก็ถามช่างด้วยก็ได้ครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะเจออาการแบตเตอรี่บวม บ่อยมากนะครับ เป็น j7prime นะครับ เพราะว่าการจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ย รุ่นนี้ก็ต้องแกะจอออกก่อนถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนจอแล้วไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ย ตัวแบตเตอรี่เองก็จะดันจอทำให้จอเราแตกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ช่างเช็ค ถ้าเราจะเปลี่ยนจอก็ให้ช่างเช็คแบตเตอรี่ไปจะได้เปลี่ยนทีเดียวไปเลยนะครับ ปัญหาจะได้ไม่ตามมาทีหลังนะครับผม หลังจากที่เราแกะจอแล้วเราก็จะทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ ตัดภาพไปนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยนำกาวร้อนหยอดตามข้างๆเนี่ยเยอะมากนะครับ ต้องใช้เวลาแกะ นานพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำน็อต นะครับน็อต ที่มันครอบอยู่ก่อนที่เราจะไป เอาฝาหลังหรือว่าเอาตัว body ออกนะครับจะมีน็อต มันจะมีน็อตยึดอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ ค่อนข้างที่จะแกะยากนะครับ เพราะว่าเราต้องเปิดจอออกก่อนถึงจะไปเจอน็อตนะครับ จะไม่เหมือนพวก J7 2015 หรือว่า J7 2016 นะครับ ที่เราสามารถที่จะแกะจากด้านหลังแล้วก็ไปเจอบอร์ดได้เลยนะครับ รุ่นแบบนี้ก็จะมี j7prime พวก J7 J7 Plus นะครับ J7 Pro นะครับ J7 Core พวกนี้จะแกะจากด้านหน้าแบบนี้นะครับผม หลังจากที่เรานำน็อตออกแล้วเราก็แกะฝาหลังออกนะครับ ตัวนี้จะแกะบอร์ดออกนะครับผม เพราะว่าตัวแพร ย้อนกลับเนี่ยมันเสียหายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการยกบอร์ดออกให้ดูกันเลยนะครับ จะมีแพรอยู่ด้านล่าง2แพรนะครับ ก็จะเป็นแพรย้อนกลับ เส้นหนึ่งแล้วก็จะเป็นแพรของปุ่มโฮมอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็แกะออกนะครับ หลังจากนั้นก็มันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับที่ใช้ในการยึดบอร์ดอยู่นะครับก็นำน็อตออกมีอยู่ด้านล่าง1ตัวแล้วก็ด้านบน1ตัวนะ จะเป็นแพรตัวนี้ครับเป็นแพรของย้อนกลับแล้วก็เป็นแพร home นะฮะ จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านบนตรงส่วนนี้นะครับ ต้องนำน็อตออกก่อนถึงจะสามารถที่จะแกะบอร์ดออกมาได้นะครับ
แชร์ของพี่อ้วนก่อน
แล้วก็นำ บอร์ดออกมาครับ
เชียร์ระบาด เชียร์ระบาด
ก็ค่อยๆงัดบอร์ดออกมานะครับผม จะมีล็อก มีเขี้ยวอยู่ฮะก็งัดออกเลยนะครับเพราะว่าเราได้นำน็อตออก2ตัวแล้วนะครับ
เจ็บปะ
ซึ่งรุ่นนี้เวลาซ่อมตูดก็เหมือนกันนะครับซ่อมตูดชาร์จไม่เข้าก็ต้องผ่านขั้นตอนการแกะแบบนี้เหมือนกันราคาการซ่อมถึงจะค่อนข้างที่จะสูงกว่ารุ่น J7 2015 แล้วก็ J7 2016 นะครับ ต่อไปเราจะมาดูตัว แพรย้อนกลับกันนะครับเราต้องแกะออกนะครับการแกะตัวแพรย้อนกลับมันจะมีกาวติดอยู่ที่แพรย้อนกลับก่อนนะเราต้องใช้ตัวน้ำยาละลายกาวเนี่ยฉีดเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้แกะง่ายขึ้นนะครับ ตามนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นปลายคัตเตอร์แหลมๆนะครับเพื่อที่จะแซะ ตัวแพรที่ติดกาวออกมานะครับ
พี่วีติดผนัง
ตัวนี้จะเป็นแพรย้อนกลับนะครับซึ่งมันจะติดตัว
วีติดผนัง
ช่องเสียบหูฟังมาด้วยนะครับเป็นแพรเส้นเดียวกันนะจะเป็นแบบนี้นะครับ
ติดบนผนัง
หลังจากนั้นเราก็จะมาแกะตัว เป็นตัวปุ่มโฮมนะครับซึ่งปุ่มโฮมเนี่ยก็จะเป็นชุดแล้วก็มีติดแพรมาด้วยนะครับตัวนี้ มันจะแยกกันนะครับผม แพร ตัวย้อนกลับหูฟังก็จะเป็นชุดหนึ่งแล้วก็ตัวโฮมนะครับตัวโฮมก็จะมีแพรอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ จะแยกกันเป็น2แพรนะครับรุ่นนี้ ตัวนี้ฮะจะเป็นตัวปุ่มโฮมนะครับ ก็จะมีแพรอยู่นะครับ แยกกันเป็น2ชุดนะครับ
แชร์ไม่ให้ใคร แชร์บนเฟซเหรอ
อันนี้เป็นปุ่มโฮมนะครับผม
แชร์ยังไงวะ
ใต้ปุ่มโฮมก็จะมีตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเส้นเดียวกันกับแพรย้อนกลับนะครับ ซึ่งตัวนี้ได้ทำขาดไปนะครับ ซึ่งเราจะมาทำการเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ ก็จะเป็นเส้นเดียวกันกับตัวแพรตัวหูฟังเลยนะครับ แพรย้อนกลับแพรหูฟังเป็นเส้นเดียวกันนะครับ แพรปุ่มโฮมจะแยกต่างหาก นะครับ เนี่ยตัวนี้จะต่อกันแบบนี้นะ ซึ่งผมได้แกะแล้วก็ตัวนี้มันขาดก็ต้องทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นปุ่มโฮมนะครับ แพรปุ่มโฮม ส่วนตัวนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะแยกอีกนะครับ ที่ตรงข้ามกับตัวแพรย้อนกลับจะแยกส่วนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะแยกออกมาต่างหากนะครับ ซึ่งเวลาแกะเครื่องถ้าเป็นเครื่องใหม่นะครับ แนะนำให้แกะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามกับแพรย้อนกลับก่อนนะครับ มันจะทำให้เราแกะเครื่องเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเอาแบตเตอรี่ออกกันนะครับ ก็ใช้น้ำยาละลายกาวนะครับ เป็นสเปรย์530นะครับตัวนี้ หรือว่าจะใช้เป็นพวกรอนสันได้นะ ฉีด ตามขอบนะครับ ข้างๆก่อน แล้วก็แซะด้วยอลูมิเนียมเป็นตัวแกะจอฮะ แล้วก็แกะ แซะเบาๆก่อนนะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆดัน ตัวแบตเตอรี่ออกนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเนี่ย ถ้าเราเกิด เปลี่ยนจอไปไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ ถ้าเราวางจอไปจอจะไม่สนิทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปดันมากๆนี่จอก็จะเสียหายได้นะครับ ซึ่งจอรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะบางนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วมันจะไม่สามารถที่จะประกอบให้มันแนบสนิทได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกคราบกาวนะเอาออกให้หมดครับ เดี๋ยวเราก็ตอนเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เราก็จะใช้กาวอันใหม่แปะเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพรตัวที่ทำขาดไปนะครับ จะเป็นแพรย้อนกลับแล้วก็มี ช่อง เสียบ หูฟังนะครับ small talk นะครับ ติดมาด้วยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นรองตัวปุ่มโฮมนะครับ ที่ใช้กดปุ่มโฮมฮะ จะอยู่ใต้ปุ่มโฮมอีกทีหนึ่งนะ เป็นแพรเส้นเดียวกันนะครับ ก็ใส่กลับไปที่เดิมครับ ตัวนี้จะอยู่ล่าง ปุ่มโฮมอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีล็อกอยู่ แล้วเราก็จะ หยอดกาวลงไปเพื่อให้มัน ติดแน่นนะครับ เพราะถ้าตัวของเก่ามันก็จะมีกาวอยู่นะแต่ตัวที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้กาวมาด้วยนะครับก็หยอดกาวเพิ่มนะครับก็เป็นกาวติดตัวจอนะ T7000 นะครับก็ใช้ได้ครับ หรืออาจจะใช้เป็นพวกกาว2หน้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากเราใส่แพรย้อนกลับแล้วก็ตามด้วย ตัวปุ่มโฮมนะครับ ตัวปุ่มโฮมจะอยู่วางอยู่ด้านบนแพรย้อนกลับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใส่กาวลงไปนะครับเพื่อจะให้มันติดแน่นนะครับ ซึ่งแพรพวกนี้จะเส้นเล็กมากนะถ้าเราแกะจอไม่ระวังเนี่ยโอกาสขาดจะสูงมากนะครับ ความร้อนเวลาเราแกะถ้าเป็นจอใหม่ๆเนี่ยความร้อนต้องถึงแล้วก็ต้องใช้พวก น้ำยาละลายกาวช่วยนะครับ อันนี้เราจะมาประกอบ ตัวบอร์ดแล้วก็จะมา test ตัวจอใหม่กันนะครับแล้วก็เราก็จะได้ test ตัวปุ่ม home ตัวแพรย้อนกลับไปด้วยนะครับ ก็ยึดน็อต2ตัวครับเป็นน็อตยึดบอร์ดนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบตัวแพร ปุ่ม home แล้วก็แพรย้อนกลับเข้าซ็อกเก็ต ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีตัวแพรเสาสัญญาณด้วยนะครับอยู่ข้างๆกันก็อย่าลืม ใส่แพรสัญญาณกลับเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยว ถ้าเราลืมใส่เนี่ยมันจะรับสัญญาณไม่ได้หรือว่า ไม่มีสัญญาณนั่นเองนะครับไม่มีคลื่นนะครับ ตัวนี้แบตเป็นก้อนใหม่นะครับก็สังเกตจะมีมอก.นะครับก็มีรับประกัน1ปีนะครับ แล้วก็มีตัววอยติดประกันมาให้ด้วยเราก็อย่าลืมนะครับขีดตัววอยประกันด้วยว่าเดือนไหนเดือนไหนนะครับเวลา ลูกค้ากลับมาเนี่ยเราก็จะได้เช็คที่วอยประกันของเราได้ด้วยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่ก็จะมีแปะมาให้นะครับตรงเป็นกันขั้วนะครับเราก็ต้องนำออกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแปะกาวนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นกาว2หน้าครับ ก็หรืออาจจะใช้เป็นตัว T7000 แปะแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยยึดแบต เราให้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบแบตเข้าไปครับ ซึ่งจะเห็นว่ารุ่นนี้การเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ การเปลี่ยนจอนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการเปลี่ยนพวกตูดชาร์จนะครับ จะค่อนข้างที่จะ รายละเอียดจะค่อนข้างที่จะเยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ประกอบจอเข้าไปครับ แล้วเราจะมาเทสจอกันนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู เพื่อที่เราจะได้เทสจอแล้วก็ตัวเทสตัวแพร ตัวนี้ลูกค้าให้รหัสมาด้วยนะครับ แต่ลองว่าแล้วรู้สึกรหัสที่ลูกค้าจะให้มาจะผิดนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราสามารถที่จะเทสโดยการ ใช้ตัวโทรฉุกเฉิน แล้วก็สามารถที่จะเทสตัวปุ่มกดต่างๆได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะใช้โหมด ตัวกดโทรฉุกเฉินนะครับแล้วจะลองเทส กดปุ่มตัวเลขดูนะครับ แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ลองพวกปุ่มย้อนกลับ ต่างๆดูนะครับ นี่ใช้โหมดฉุกเฉินแล้วก็เราเทสตัวเลขนะครับ ก็ตัวปุ่มโฮมแล้วก็ตัวย้อนกลับนะครับ ก็ทำงานได้ปกติดีนะครับ ก็แสดงว่า ด้านล่างนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา ลงกาวแล้ว ก็ ทำเปลี่ยนจอกันนะครับ ประกอบจอใหม่กันนะครับ เวลาเราได้จอใหม่มาแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะประกอบนะครับ ก่อนที่เราจะลงกาวนะครับ ก็พยายามเช็คจอให้เรียบร้อยก่อนนะครับ การวางจอว่าจอแนบสนิทดีไหมนะครับ มีสติกเกอร์แปะมาหรือว่าสภาพหน้าจอนะครับ เป็นปกติหรือเปล่านะครับ พวกวอยต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมตัวกันช็อตด้วยนะครับ ถ้าตัวไหนที่ไม่มีกันช็อตแปะมาเราก็ต้องแปะกันช็อตด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราประกอบฝาหลังแล้วก็ไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะ มาวางจอกันเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ลงกาวให้ทั่วนะครับ ใช้เป็นกาว T7000 สีดำนะครับ ซึ่งตัว T7000 สีดำเนี่ยคุณสมบัติก็คือจะแห้งไม่ได้เร็วมากนะครับ มีเวลาให้เราทำงานนะครับ แล้วก็จะทำให้แสงเนี่ย ไม่ลอดออกมาตามขอบด้วยนะครับ แล้วก็ติดค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ตัว T7000 นี้ถือว่าใช้ แล้วก็ช่างหลายท่านก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็วางจอลงไปครับ พยายามกดแพรเบาๆให้ลงล็อก แล้วก็ตามด้วยตัวข้อแพรอีกชั้นหนึ่งนะครับ กดไล่เบาๆตามขอบจอครับ ตัวนี้อย่าออกแรงเยอะนะครับ เดี๋ยวเรากดไปเยอะ เดี๋ยวมันจะทำให้จอ ซึ่งมันบางอยู่แล้วเนี่ยมันอาจเสียหายได้นะครับ เรากดแค่ไล่แค่เบาๆให้สม่ำเสมอ แล้วหลังจากนั้นเราก็รัดหนังยางรอให้ กาวแห้งนะครับ ก็ระยะเวลาที่เรารัดหนังยาง จนถึงกาวแห้งก็ใช้เวลาประมาณสัก 10 ถึง 30 นาทีนะครับ กาวก็จะแห้งดีนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับสมาชิกนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่แวะเข้ามาดูมาชมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ